บอลดิมสวยแบบนี้นะครับมีตัวตสวยใสแบบนี้นะครับลาตะวันก็ถูตะเพียงก็กระโดดตะเพียงนี่ตะวันสวยมากนี่นะครับเลียงบอลก็จะเป็นแบบนี้ถ้าบอลปูนบอลชิมนก็จะดำนะครับนี่นะครับลากไปหลายรอบแล้วยังไม่หมดนะครับลากเกาะไปหลายรอบแล้วนี่ครับก็ยังเหลือต้องถุกจับครับสวยงามมากเลย โอ๊กกระโดด kind of โอกลงกระชัไปแล้วลงกระชังไปแล้วนี่ตกต้นึงใใต้นนึ่มากนะขอประเ็ไทยฝนตนคืนขึ้นก่อนรับ ก็เจะเริ่มมีไข่แต่ว่ายังไข่ไม่สมบูรณ์ไม่เยอะเหมือนช่วงหน้าฝนนะครับนี่ตะเกียนนี่ปลาอยู่ทั่วเลยครับปลาบอกไม่ได้แต่งกันแบบนี้หรอครับโอ้โวัโนนี้จะมีก้อนหิน อน,นี้ก็อีสานพายุเข้ามะครับช่วงนี้วันที่14เมษายนนะครับยุดกระโดดดีมากครับแข็งแรงมากปอาจะเพียนทั้งปลา,ดดา,า,า,าตัวจับอ่าตอนนี้แดดยังไม่ร้อนนะครับแต่แดดร้อนจับไม่ได้นะครับเป็นปลานหนังนะครับ

พวกพวมีแต่ก้อนหินบ่อยี่ก้อนหินก้อนส่วน